ผัวเมียเมียอายุยี่ยี่สิบเจ็ดผัวสามสิบมันไม่ใช่เด็กแล้วเออมันเป็นซาตานนะนั่งรถมอเตอร์ไซค์เอาลูกใส่กล่องสีชมพูไปเผาทิ้งกลางสวนไร่อ้อยนี่แม่พี่น้อง คนบ่เนี่ย คนบ่เนี่ย เห็นแล้วข้าวโอ้โห เนาะชีวิตเปรียบเทียบหมาตัวหนึ่งบ่ได้เลยขอพูดคำนี้เลยนะ มันเกิดอะไรขึ้น คลอดลูกมาได้ห้าวันเอาลูกไปเผาทิ้งจนไม่มีสภาพหัวใจคนเป็นแม่นะแม่ที่ท้องมาตั้งเก้าเดือนแล้วมึงสิเอาไว้เฮ็ดหยังตอนท้องน่ะ ทำไมบ่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นหนึ่งสองสามเดือนหุ้นไปหาหมอโรงพยาบาลกฎหมายเดี๋ยวนี้เขาก็ให้เปรียบแล้วนะว่าออกได้ในกำหนดน้อยๆพอโตเป็นคนปล่อยให้เขาหัวใจหันใจกินเลือดเจ้าของจนเป็นหุ่นเป็นตัวเป็นตนเนาะแล้วยังทำได้แล้วแถมนะคะร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันทั้งผัวทั้งเมียนี่แหม เอาหัวใจอย่างเฮ็ดเอาอันอย่างมาทำนะฮะบาปกรรมนี้จงกลับสนองสู่สองคนเด้อเออถ้าคิดสิมีลูกก็อยู่สิได้มีอีกนะเออให้รับกรรมจนสะสม เห็นแล้วโอ้โหเห็นหน้าเห็นตาละ ฮ่าคราวนี้ก็เศร้าใจเนาะหัวอกคนเป็นแม่อย่างพวกเขาที่รักลูกรักหลาน อืมไอคนที่เป็นมารบ่มีหัวใจแต่อยากซีนะเออหมันนะเออแล้วก็ปล่อยให้ท้องจนใหญ่จนคลอดออกมาแล้วทำไล่เขานี่บาปคักกรรมกรรมนะกรรมคักคัก รับกรรมปะ